สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน วันเฮงวันรวยนะคะ ก็ต้องขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ อวยพรกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยทีเดียว ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ยังคงเป็นเรื่องการงานการเงินความรักและก็เรื่องของสุขภาพ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นำไปปรับใช้ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะต้องเพ่งเล็งกันเป็นพิเศษค่ะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ วันอังคาร ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จจะเป็นสีดำกับสีม่วงค่ะ สีดำคนเกิดวันศุกร์ก็เว้นไว้นะคะ ส่วนสีม่วงคนเกิดวันพฤหัสบดีก็ไม่ควรจะใช้ค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองใช้สีส้มกันนะคะ วันนี้นะ มีโอกาสจะแบบว่าเสริมดวงเรื่องการเงินทุกท่านเลยค่ะนะสีส้ม สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีเหลืองกับสีขาวนะคะ เราจะมาเริ่มดูกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณนะคะ 039 039 สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องของการงานวันนี้ค่อนข้างสบายๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่นะ คุณเน้นที่ความสบายใจนะ งานน้อย <laughs> หรือบางท่านงานเยอะแต่ฉันไม่สนใจใครจะทำไมคุณเน้นที่ตัวเองสบายใจ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ถ้าจะทำงานก็เพิ่มความระมัดระวังนะคะ เพิ่มความระมัดระวังอย่าประมาทก็แล้วกันค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันก็ดูไปได้เรื่อยๆอ่ะ ส่วนการเงินดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่มันเยอะมาก อย่างเช่นบางทีอาจจะมีดวงคนที่มีดวงโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆ วันนี้ก็อาจจะได้แบบพิเศษเข้ามาหน่อยนะคะ บางท่านก็ถ้าไม่ได้จากโชคลาภจากเรื่องของลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นงานพิเศษนะคะนะค่ารายได้มีรายได้พิเศษเข้ามาไม่ต้องเหนื่อยนะมันเป็นเงินฟุกๆเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะหรือเงินที่คิดว่าจะได้น้อยก็ได้เยอะนะคะมันออกแนวนี้เอาเป็นว่าวันนี้ก็ยังมีดวงที่แบบจะได้เงินได้ทองนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของความรัก คนโสดนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะแม่หมอว่าวันนี้คนโสดเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องความรักดีกว่า <coughs> เพราะว่ามันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไม่ว่าจะเป็นโสดสถานะไหนมันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเนาะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องใช้ความอดทนมากก็รักกันแหละแต่วันนี้หลายอย่างมันไม่เป็นดั่งใจเราก็ต้องอดทนนะบางท่านก็อึดอัดหน่อยนะบางท่านมีเรื่องไม่พอใจแต่ทำอะไรมากไม่ได้นะได้แต่อดทนคำเดียวนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ ท่องไว้เลย สุขภาพนะคะก็จะมี จากเป็นเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพจิตมากกว่าอาจจะรู้สึกหงอยเหงารู้สึกเหมือนเราสภาพจิตใจไม่ดีสภาพจิตใจแย่นะก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้แต่อย่างน้อยนะโดยรวมคุณเป็นคนแข็งแรงก็ขอให้มองทุกอย่างในแง่ดีนะคะ ทำสุขภาพจิตให้ดีสุขภาพกายก็ดีตามไปด้วยค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์นะคะ 9198 9198 การงานวันนี้ราบรื่นดีนะคะทุกอย่างโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนกับว่าบริหารจัดการได้ดีมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นว่าอันนั้นก็สำเร็จอันนี้ก็สำเร็จแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกตัวคุณเองอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการหาความรู้การที่จะฝึกฝนตัวเองนะคะวันนี้โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งกับงานของคุณคุณก็จะทำงานของคุณไปคนเดียวเงียบๆนะคะมีความสุขแบบเนี้ย ส่วนการเงินดีมาก คนเกิดวันจันทร์นะถ้าพื้นดวงของคุณเป็นคนที่ถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆถูกลอตเตอรี่บ่อยๆในชีวิตคุณมีเงินลาภลอยเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่นะคะบางท่านรางวัลใหญ่นะส่วนบางท่านที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะได้รางวัลเล็กๆได้เลขท้ายไปอย่างเงี้ยนะแต่มีโอกาสสูงมากค่ะถือว่าอันนี้ต้องบอกว่าต้องอยู่ที่พื้นดวงนะพอมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแม่หมอหวังอะเนาะ <laughs> The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภวันนี้ด้วยก็ได้นะคะถือว่าดีสุดๆเรื่องการเงินค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักคนโสดนะทำแต่งานหาแต่เงินบางทีก็จะมีคนคุยอยู่แต่ว่าคุณเองคุณอยากดูไปเรื่อยๆก่อนยังไม่รีบร้อนก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปทีละนิดทีละนิดโดยเริ่มจากความเป็นเพื่อนเนาะ นะเอาจนมั่นใจก็ค่อยว่ากัน ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ความรักความสัมพันธ์ยังดียังมั่นคงนะคะขาเตียงแข็งแรงมากนะก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนะในขณะเดียวกันบางทีอาจจะเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมันก็จะเป็นไปในทางที่เป็นบวกอยู่แต่เพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำนิดนึงว่าบางทีในความรักมันก็ต้อง มีความอะไรที่มันหวานหวานมีกระชุ่มกระชวยบ้างให้ตื่นเต้นบ้างนะคะก็ลองใส่เข้าไปหน่อยเนาะไม่ใช่ทำแต่งานหาแก่แต่เงินแล้วไม่สนใจแฟนนะคะ เรื่องของสุขภาพนะจะมีปัญหาในเรื่องของอาจจะการพักผ่อนน้อยมีเรื่องเครียดมีเรื่องกดดันนะอาจจะเป็นในลักษณะของปวดหัวปวดตานะคะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะวันนี้ก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเหมือนกันก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยนะคะกินให้อิ่มนอนให้หลับไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันนะคะ มาดูคนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณนะคะเลข2มาเลขเดียวค่ะคนเกิดวันอังคารเลข2นะคะ เรื่องการงานไม่ได้ดั่งใจคุณเลยจริงทั้งการงานการเงินนะสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ไม่ได้ดั่งใจคุณสักอย่างนะจะทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัดนะคะต้องเหนื่อยต้องลุยต้องสู้มันเหมือนกับว่าสถานการณ์มันคือคุณใจร้อนแต่สถานการณ์รอบข้างมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าหงุดหงิดน่ารำคาญก็ต้องใจเย็นๆนะคะหาความสุขแบบในการทำงานดีกว่านะใจเย็นๆค่ะส่วนการเงินนะก็ไม่ได้ดั่งใจอย่างที่บอกมันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันต้องจ่ายด้วยเหรอหรือบางทีรายรับที่คิดว่ามันจะมาเยอะมันอาจจะมาน้อย นะลดความคาดหวังลงก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ส่วนความรักดีค่ะคนโสดมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยมีคนจีบ มีความรู้สึกดีกับใครบางคนจากที่เรารู้สึกเหมือนกับไม่ดีบางทีมีคนมาจีบคุณตอนแรกคุณไม่ชอบวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุยกับคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะมีโอกาสเจอคนถูกใจมีโอกาสสานสัมพันธ์ด้วยนะคะบางท่านคุยกันมานานอาจจะตกลงปลงใจเป็นแฟนกันวันนี้ก็ได้ถือว่าความรักดีมาก คนมีคู่ก็รักความรักดีเช่นเดียวกันที่ทะเลาะก็จะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนค่ะวันนี้ได้พูดได้คุยคนที่รักกันอยู่แล้วรักกันมากยิ่งขึ้นอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจบ้างแต่ว่าก็เล็กๆน้อยๆแป๊บๆเดี๋ยวง้อกันก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมค่ะ สุขภาพดีทั้งกายทั้งใจคนเกิดวันอังคารไม่มีปัญหาเลยนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะ298ค่ะ298เรื่องของการงานนะวันนี้อาจจะเหนื่อยๆไปนิดหนึ่งนะคะ มีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำนะแต่ว่าคุณจะเน้นหนักในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะจินตนาการจะบรรเจิดมากเป็นพิเศษแต่ความขยันขันแข็งอาจจะน้อยยังไงก็ตามแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังราบรื่นดีอยู่ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องของการเงินก็ดีเช่นเดียวกันนะมีใช้จ่ายสบายนะคุณเองก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ในเรื่องของการกินนะเนาะ <laughs> นะสรรหาของกินแล้วก็จ่ายไม่อั้นเพื่อการกินเพราะเรารู้สึกว่าฉันมีความสุขฉันก็พร้อมจะจ่ายนะเอาเป็นว่าวันนี้เงินไม่มีปัญหาค่ะเดือดเนื้อร้อนใจนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ความรักไม่ดีเท่าไหร่ค่ะรู้สึกแบบวันนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเนาะคนโสดเองก็เหงาเหงาหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้นะรู้สึกแบบมันอาจจะมีทั้งเหงาทั้งเบื่อปนเปกันไปบางท่านก็วนเวียนเรื่องราวเก่าๆเอ๊ะเมื่อไหร่ฉันจะลืมคนเก่าสักทีอะไรแบบเนี้ย หาอะไรสนุกสนุกหาความบันเทิงดีกว่านะหาความบันเทิงดูหาความบันเทิงฟังนะคะก็จะทำให้เราแบบว่า ผ่านวันนี้ไปได้อย่างมีความสุขมากขึ้น คนมีแฟนมีคู่ ก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแฟนไม่ค่อยสนใจเรานะทำอะไรไม่สนใจเราเขาสนใจแต่เขาคนเดียวเขาสนใจแต่เรื่องของตัวเองไม่สนใจเรื่องของเราก็จะออกแนวประมาณเนี้ยนะบางท่านก็จะมีงอนมีเหวี่ยงบ้างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะคะทำใจให้สบายเนาะ เรื่องของสุขภาพยังถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีแต่บางทีเราเองเราอาจจะทำงานเยอะทำโน่นทำนี่แล้วก็หลงลืมในการดูแลตัวเองอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นก็เพิ่มความรอบคอบเพิ่มความเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ2121มาคู่2121เรื่องการงานนะคะ นะการงานถือว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตโน่นนี่นั่นต่างๆนานานะคะถือว่าเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะคะก็ให้เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มความละเอียดรอบคอบบ้างนะคะก็จะดีขึ้น ทีนี้ในส่วนของ การเงินมาจากความสำเร็จของงานมาจากการทำอะไรใหม่ๆนะบางทีอาจจะมีโอกาสใหม่ๆของการงานเรื่องการงานเข้ามาหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณต้องผลักดันอย่างจริงจังมันจึงจะทำให้การเงินมันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆทำบ้างเนาะเพื่อเงินที่มากขึ้นค่ะแต่อย่างน้อยวันนี้ก็ยังคล่องตัวอยู่นะคะ ความรักดีมากคนโสดมีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่มีความสุขกับการคุยกับใคร อาจจะ <laughs> คุยกับใครบางคนนะมีคนเข้ามาคุยมีคนชอบคุณ นะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไกลแต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงคุยแบบ คุยทางโซเชียลกันอยู่นะคะเพียงแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะตกลงปรงใจเพราะแม่หมอมองว่าคุณเองคุณมีความสุขกับสถานการณ์แบบนี้มีความสุขที่จะคุยในสถานะนี้ฉันสบายใจแล้วนะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องรีบร้อนเนาะยังรู้สึกว่ามี เป้าหมายในชีวิตที่คุณยังต้องการไปให้ถึงนะโดยที่ไม่ใช่เรื่องของความรัก คนมีแฟนมีคู่ก็ดีนะคะได้ใช้เวลาร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างดูดีนะที่งอนๆกันอยู่ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจคือรักกันเหมือนเดิมแหละนะคะชื่นมื่นนะวันนี้ เรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าอาจจะคือคุณแข็งแรงแต่บางทีด้วยความเครียดความกดดันอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่ได้นะ แม่หมอลืมพูดนะคะรู้สึกว่าวันที่ผ่านมามีต้องขออภัยด้วยนะอาจจะลืมพูดคือโชคลาภอะนะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีมันจะมีโชคจากคือโชคเรื่องงานมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องลอตเตอรี่เรื่องแบบว่าโชคลาภ ที่เป็นลาภลอยก็อาจจะสำหรับคนที่ทำ ดวงดีทำบุญมาเยอะบางทีบุญกุศลบุญเก่าอาจจะหนุนนำส่งให้แบบว่าเรามีโชคมีลาภก็ได้นะแต่ยังแม่หมอยังเน้นไปที่เรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์นะคะ76ค่ะ76การงานวันนี้อาจจะ วิ่งหลายจ็อบหน่อยบางท่านก็มีอะไรทำก็ไม่รู้อันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำนะคะนะแบบว่าวนเวียนทำงานอยู่ซึ่งบางท่านก็อาจจะไปติดต่อประสานงานก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณหน่อยนะคือบางทีต้องมีการหลบหลีกมีแบบ <laughs> นะไหวพริบไหวพริบบางทีอาจจะไม่ต้องตรงไปตรงมามากเท่าไหร่แต่ว่าความไม่ตรงไปตรงมาในการติดต่อประสานงานหรือในการทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องเน้นที่ความถูกต้องด้วยนะคะมันหลบเลี่ยงได้แต่ไม่ได้หมายความว่า ผิดหลักผิดระเบียบหรือผิดกฎหมายนะคะก็ถือว่าอ่ะโอเคยังผ่านไปได้อยู่ การเงินเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นใครอยากที่จะเสี่ยงโชคบ้างก็ลอตเตอรี่ใบ2ใบก็พอนะคะพอได้ลุ้นเนาะ ในส่วนของความรักค่ะคนโสดเองมีคนคุยนะเพียงแต่ว่าคุณเองคุณยังรู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ยังไม่ใช่อ่ะยังสองจิตสองใจเราก็เหมือนเราว่าเราก็ชอบบางท่านก็คุยหลายคน <laughs> คุยหลายคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะเลือกใครดี <coughs> ก็คุยไปเรื่อยๆนะคะยังไม่คืบหน้า คนมีแฟนมีคู่ต้องดูแลกันให้มากกว่านี้ค่ะนะบางทีในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนคือการดูแลเอาใจใส่กันมันอาจ จะต้องให้มันเท่าเทียมกว่านี้บางทีอาจจะวันนี้อาจจะ แฟนคุณอาจจะได้เป็นฝ่ายดูแลคุณเยอะหรือคุณเองที่ ปกติแฟนคุณดูแลคุณดีคุณไม่ค่อยเอาใจใส่เขาวันนี้คุณก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเขามากกว่าปกติมันจะออกแนวลักษณะนี้คือผลัดกันนะคะเพื่อความสมดุลเนาะ เรื่องของสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะคะแล้วก็ตัวคุณเองอาจจะกำลังคิดวางแผนในอนาคตว่าฉันจะทำยังไงทำตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้นะคะก็เป็นการวางแผนสุขภาพในอนาคตนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์1114ค่ะ1114เรื่องของการงานวันนี้อาจจะเน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการลงนามต่างๆนะคะเน้นที่ความละเอียดรอบคอบในขณะเดียวกันคุณเองคุณทุ่มเทอย่างมากเลยทีเดียวนะคะบางทีวันนี้จริงๆแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะน่าจะเป็นงานที่คุณสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้ลงตัวแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ต้องการแต่ต้องทุ่มเทและถูกต้องนะคะอาจจะมีเรื่องเอกสารที่ต้องดูเยอะหน่อยนะวันนี้ ทีนี้เรื่องของการเงิน ยังไม่นิ่งนะคะอนาคตยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ประหยัดไว้ก่อนดีกว่าสถานการณ์หลายอย่างคุณเองคุณต้องพยายามบริหารจัดการการเงินอย่าให้มันติดลบนะ <laughs> อย่าให้มันติดลบให้มันสมดุลกว่านี้นิดนึง ความรักเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสด แม่หมอลืมพูดสำหรับเรื่องของโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นะคะโชคลาภเนี่ยจริงๆโชคลาภมาจากการเดินทางนะ <laughs> โชคลาภมาจากการเดินทางเพียงแต่บางทีมันก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องว่าโอ้จะต้องถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็เบาๆซื้อเล็กๆน้อยๆใบ2ใบนะคะพอได้ลุ้นแล้วก็โชคลาภมาจากการเดินทางด้วยนะก็อาจจะบางทีช่วงที่เราเปลี่ยนงานช่วงที่เราเดินทางนู่นนี่นั่นอาจซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยไว้ลุ้นก็อาจจะมีโชคได้นะคะ ความรักสักทีคนโสดยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการหาเงินนะคะยังอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันไม่มีความคืบหน้านะ เราเองเราอาจจะต้องสนใจเรื่องของการงานการเงินน้อยลงหน่อยจึงจะมีคนกล้าที่จะเข้ามานะถึงจะได้มีการสานสัมพันธ์กันต่อไป คนมีแฟนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงดีอยู่นะคะนะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันคือต่างคนต่างต้องทำงานต่างต้องหาเงินนะยังมุ่งไปในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าที่จะสนใจกันและกันความรักมันก็เลยดูนิ่งๆเฉยๆอาจจะเอื่อยๆไปนิดนึงอาจจะทำให้ไม่มั่นใจว่า <laughs> มันจะไปต่อไหวไหมเนี่ยก็ต้องประคองกันไปก่อนนะคะวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ สุขภาพนะคะสุขภาพอาจจะไม่ค่อย คือจริงๆคุณแข็งแรงแต่บางทีอาจจะมีโรคประจำตัวนะบางท่านเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงอะไรพวกนี้ต้องทานยาให้เป็นเวลานะคะนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะรู้ว่าบางทีเบาหวานนะต้องไม่กินน้ำตาลไม่กินน้ำอัดลมวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับ ฉันอยากกินจังเลยนะอะไรนะ ชานมไข่มุกหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยโอ้ยหวานๆนะฉันอยากกินจังเลยอันนี้ต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะคะวันนี้เอาเป็นว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโรคเก่าๆเป็นโรคเรื้อรังที่เราเป็นอยู่นั่นแหละก็ยังคงต้องอดทนแล้วก็เข้มงวดกับการดูแลตัวเองด้วย เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะนะแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ